พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ฉลองนบุญซีโมนและนบุญยูดาอัครสาวก บทอ่าน จากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวเอเฟซัสบทที่สอง ข้อ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง พี่น้อง ท่านจึงไม่เป็นคนต่างด้าวหรือผู้อาศัยอีกต่อไป แต่เป็นเพื่อนร่วมชาติกับบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสมาชิกในครอบครัวของพระเจ้า ถูกสร้างขึ้นเป็นอาคาร โดยมีบรรดาอัครสาวกและประกาศกเป็นรากฐาน มีพระคริสต์เยซูทรงเป็นศิลาหัวมุม พระคริสต์เจ้าทรงทำให้อาคารทุกส่วนต่อกันสนิท เจริญขึ้นเป็นพระวิหารศักดิ์สิทธิ์เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ในพระคริสต์เจ้า ท่านทั้งหลายก็เช่นกัน กำลังถูกก่อสร้างร่วมกันขึ้นเป็นที่ประทับของพระเจ้าเดชะพระจิตเจ้า บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกาบทที่หก ข้อ สิบสองถึงสิบเก้า เวลานั้น พระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นไปบนภูเขาเพื่ออธิษฐานภาวนา และทรงอธิษฐานภาวนาต่อพระเจ้าตลอดทั้งคืน ครั้นถึงรุ่งเช้า พระองค์ทรงเรียกบรรดาศิษย์เข้ามา แล้วทรงคัดเลือกไว้สิบสองคนประทานนามว่าอัครสาวก คือซีโมนซึ่งเรียกว่าเปโตร อันดรูน้องชายของเขา ยากอบ ยอน ฟิลิป บาโทโลมิว มัทธิว โทมัส ยากอบบุตรอัลเฟอัส ซีโมนผู้มีสมญาว่าผู้รักชาติ ยูดาสบุตรของยากอบ และยูดาสอิสคาริโอต ต่อมายูดาสผู้นี้จะเป็นผู้ทรยศ พระเยซูเจ้าเสด็จลงมาจากภูเขาพร้อมกับบรรดาศิษย์ และทรงหยุดอยู่ณที่ราบแห่งหนึ่ง ที่นั่นมีศิษย์กลุ่มใหญ่และประชาชนจำนวนมากจากแคว้นยูเดีย จากกรุงเยรูซาเล็ม จากเมืองไทระและจากเมืองไซดอน ซึ่งอยู่ริมทะเลมาฟังพระองค์ และรับการรักษาให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บของตน บรรดาผู้ที่ถูกปีศาจรบกวนได้รับการรักษาด้วย ประชาชนทุกคนพยายามสัมผัสพระองค์ เพราะมีพระอานุภาพออกจากพระองค์รักษาทุกคนให้หาย
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระหฤทัยและสันติสุขจากพระเจ้า พระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ วันนี้พระศาสนาจักรให้เราฉลองนบุญอัครสาวกสององค์ คือซีโมนและยูดาห์ทัดเดอุส ขอนำพระดำรัสของสมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่สิบหก ที่ตรัสไว้ในโอกาสเข้าเฝ้าทั่วไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมคริสตศักราช สองพันหก เกี่ยวกับความเชื่อและกระแสเรียกของอัครสาวก ซีโมนจากกลุ่มชาตินิยมและยูดาห์ทัดเดอัส มาเล่าสู่กันฟังว่า พี่น้องชายหญิงที่รักวันนี้ ให้เราหันมามองชีวิตของอัครสาวกสององค์ ได้แก่ซีโมนจากกลุ่มชาตินิยมและยูดาห์ทัดเดอัส ซึ่งเป็นคนละคนกับยูดาสอิสคาริโอต เรามองชีวิตของท่านทั้งสองไปพร้อมกันไม่ใช่เพราะชื่อของท่านอยู่ใกล้กัน ในบัญชีรายชื่อของอัครสาวกสิบสององค์เท่านั้น แต่เพราะเรามีข้อมูลเกี่ยวกับท่านทั้งสองน้อยมาก นอกจากจดหมายฉบับเดียว ที่อยู่ในบัญชีรายชื่อหนังสือที่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการจากพระศาสนจักร ภายใต้ชื่อของยูดาห์ทัดเดอัสเท่านั้น ซิโมนมีชื่อเรียกอื่นที่แตกต่างในบัญชีรายชื่อทั้งสี่ มัทธิวกับมาระโกเรียกท่านว่ามาจากกลุ่มชาตินิยม ส่วนลูกาเรียกท่านว่าผู้ใจร้อนรน อันที่จริงทั้งสองชื่อก็มีความหมายเดียวกันคือ คำกริยา กันนะ ในภาษาฮีบรูมีความหมายว่าหึงหวงเร่าร้อน คำนี้ใช้กับพระเยซูเจ้าใช้กับ องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงหึงหวง ประชากรผู้ได้รับเลือกสรรของพระองค์ และกับมนุษย์ที่มีความเร่าร้อนในการปฏิบัติรับใช้ องค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวด้วยความศรัทธา ที่ไม่สงวนสิ่งใดไว้กับตนเลย ดังเช่นในกรณีของพระกาศกเอลียาเป็นต้น ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงที่ถึงแม้ซีโมนผู้นี้ มิได้เป็นสมาชิกของกระบวนการซีโรต ผู้รักชาติเสียทีเดียว แต่อย่างน้อยท่านก็มีลักษณะเด่น ในการยึดติดกับเอกลักษณ์ความเป็นยิวของท่าน ที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ประชากรของพระองค์ และกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้า หากเป็นเช่นนี้ซีโมนก็มีลักษณะไม่ต่างจากมัทธิวผู้ซึ่งเป็นคนเก็บภาษี และถูกมองว่าเป็นคนไม่บริสุทธิ์ นี่แสดงว่าพระเยซูเจ้าทรงเรียกศิษย์ และผู้ร่วมงานของพระองค์โดยไม่มีข้อยกเว้นใดๆ พระองค์ทรงเรียกจากบุคคลที่มีภูมิหลัง ทางสังคมและทางศาสนาที่หลากหลาย พระเยซูเจ้าทรงให้ความสำคัญกับคน มิใช่ฐานะทางสังคมหรือตำแหน่งที่สังคมกำหนดให้ เช่นเป็นคนบาป และสิ่งที่น่าประทับใจก็คือสมาชิกของกลุ่มผู้ติดตามพระองค์ แม้มีความแตกต่างกันแต่ก็อยู่ด้วยกันได้ สามารถมองข้ามความยากลำบากต่างๆ ที่ความเป็นมนุษย์ก่อให้เกิดขึ้นได้ สิ่งที่ผูกเขาไว้ด้วยกันก็คือองค์พระเยซูเจ้านั่นเอง พวกเขาพบว่าตนเองเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ นี่คือบทเรียนสำหรับเราที่บ่อยครั้งมีแนวโน้มที่จะเน้นเรื่องความแตกต่างและความขัดแย้งโดยลืมไปว่า เราได้รับพลังที่จะเอาชนะความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้น ในระหว่างพวกเราตลอดเวลา จากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้ ให้เราระลึกไว้เสมอว่ากลุ่มอัครสาวกสิบสององค์ คือรูปแบบของพระศาสนาจักรที่จะเกิดขึ้นในภายหลัง ในพระศาสนาจักรนี้ต้องมีที่สำหรับพระพรทุกประการ มีที่สำหรับประชาชนทุกชาติทุกภาษา มีที่สำหรับผู้คนที่มีคุณสมบัติทุกอย่าง ที่ประกอบกันเป็นหนึ่งเดียวในความสัมพันธ์กับพระเยซูเจ้า ในส่วนที่เกี่ยวกับยูดาห์ทัดเดอัส ธรรมประเพณีเรียกชื่อของท่านจากการนำสองชื่อมารวมกัน มัทธิวกับมาระโกเรียกท่านว่าทัดเดอัส ส่วนลูกาเรียกท่านว่ายูดาห์บุตรของยอห์น ไม่ปรากฏแน่ชัดว่าชื่อทัดเดอัส มีต้นตอมาจากไหน มีบางคนอธิบายว่าน่าจะมาจากคำ ภาษาอาราเมอิกทัดดา ซึ่งแปลว่าหน้าอก ดังนั้นน่าจะมีความหมายว่า มักนานิมัส ใจใหญ่ใจกว้าง หรืออาจจะเป็นคำย่อของชื่อภาษากรีก เช่นเทโอโดโร เทโอโดโตก็เป็นได้ เรื่องราวของท่านตกมาถึงเราน้อยมาก ยอห์นแต่ผู้เดียวพูดถึงคำถามที่ท่านถามพระเยซูเจ้า ระหว่างการเลี้ยงอาหารค่ำครั้งสุดท้ายว่า ยูดาสมิใช่ยูดาสอิสคาริโอต ทูลพระองค์ว่าพระเจ้าข้า ทำไมพระองค์ทรงต้องการแสดงพระองค์แก่พวกเรา แต่ไม่แสดงพระองค์แก่โลก พระเยซูเจ้าตรัสตอบเขาว่าผู้ใดรักเรา ผู้นั้นจะปฏิบัติตามวาจาของเรา พระบิดาของเราจะทรงรักเขา พระบิดาจะเสด็จพร้อมกับเรามาหาเขา จะทรงพำนักอยู่กับเขา นี่หมายความว่าต้องเห็นองค์พระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนชีพ และรับรู้ได้ด้วยใจอย่างที่ว่า พระเจ้าทรงประทับอยู่ภายในใจเรา พระองค์ไม่ได้ปรากฏองค์เป็นสิ่งของ พระองค์ทรงปรารถนาเข้ามาในชีวิตของเรา ดังนั้นการปรากฏองค์ของพระองค์เป็นการปรากฏ ที่เรียกร้องการเปิดใจก่อน ด้วยวิธีนี้เท่านั้นเราจึงมองเห็นองค์พระผู้ทรงกลับคืนพระชนมชีพ ยูดาห์ทัดเดอัสเขียนจดหมายฉบับหนึ่ง ถึงผู้ที่ได้รับเรียกซึ่งเป็นที่รักขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระบิดาและเป็นผู้ที่พระเยซูคริสต์เจ้า ทรงคุ้มครองรักษา วัตถุประสงค์สำคัญของจดหมายฉบับนี้ก็คือเพื่อเตือนบรรดาคริสตชนให้ระมัดระวังผู้ที่ใช้พระหรรษทานขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นข้ออ้าง เพื่อทำลายพี่น้องของตนด้วยคำสอนที่มิอาจเป็นที่ยอมรับได้ เขาสร้างความแตกแยกขึ้นในพระศาสนาจักร ด้วยความเพ้อฝันของเขา นี่คือวิธีที่ยูดาห์นิยามคำสอนและความคิดของพวกท่าน ท่านถึงกับเรียกเปรียบพวกเขาเหมือนกับ ทูตสวรรค์ที่หลงผิดและตัดสินว่าเขาดำเนินตามทางของคาอิน ยิ่งกว่านั้นท่านยังเปรียบพวกเขาเป็นเมฆไร้ฝน ที่ลอยไปตามลม เป็นต้นไม้ในฤดูออกผลที่ไม่มีผล และถูกถอนราก จึงตายสองครั้ง เป็นคลื่นทะเล บ้าคลั่ง ที่พ่นกิจการน่าอายของตนออกมาราวกับฟอง เป็นดาวที่พลัดออกไปจากวงโคจรที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงจัดความมืดทึบ ตลอดนิรันดรไว้ เรามองเห็นได้ไม่ยากเลยว่าผู้เขียนข้อความเหล่านี้เจริญชีวิตความเชื่อของตนอย่างเต็มที่ เขาเจริญชีวิตอย่างหมดจดในแง่ศีลธรรม มีชีวิตที่ร่าเริงยินดี มีความไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า และสรรเสริญพระองค์อยู่เสมอ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างได้รับแรงบันดาลใจจากความดีขององค์พระผู้เป็นเจ้าหนึ่งเดียว และพระเมตตาของพระเยซูคริสต์เจ้า ดังนั้นขอท่านนักบุญซีโมนจากกลุ่มชาตินิยมและยูดาห์ทัดเดอัส ช่วยเราค้นพบความงามของความเชื่อคริสตชนที่ใหม่อยู่เสมออีกครั้งหนึ่ง และเจริญชีวิตตามความเชื่อนั้นอย่างไม่รู้เหนื่อย โดยมีความเข้มแข็งในการเป็นประจักษ์พยานความเชื่อนั้นด้วยใจสงบ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน